สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังจาก Sony นะครับ LinkBuds นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของการใส่ที่สบายและก็มีวัสดุที่รักโลกสุดๆ นั่นเองครับ ราคาของมันอยู่ที่ 6,990 บาท มาดูกันดีกว่าครับว่าหูฟังในลักษณะแบบ Open Fit แบบนี้จะให้คุณสมบัติอย่างไร และมันน่าใช้แค่ไหนกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะหูฟังกันดีกว่านะครับ ก็แน่นอนว่ามันจะต้องแกะจากทางข้างหลังนะครับ ซึ่งถ้าใครเล็บไม่มีใช้คัตเตอร์กรีดตรงสกอตเทปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็แค่ดึงออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมา คือลักษณะเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Sony WF 1000X Mark IV นะครับ ที่ได้เคยรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ใช้คำว่าไม่นานมานี้แต่ก็เกือบปีแล้วนะ สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับ นั่นก็คือกล่องมันจะมีเขียนคำว่า LinkBuds นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ อันนี้คือ Official จาก Sony นะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นเลขรหัสตัวเครื่องนะครับ หลังจากนี้เราก็ทำการเปิดต่อนะครับ ก็คือเปิดจากด้านหน้าตัวคำว่า LinkBuds แล้วก็จะมีสิ่งแรกครับ คือคู่มือในการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโดนัทแต่ก็มีจุกให้นะครับ และนี่คือตัวหูฟังนะครับ คือในการเก็บของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบกระดาษทั้งหมดนะครับ คือไม่ได้เป็นแบบโฟมหรือพลาสติกอะไรนะครับ คือ paperless นะฮะ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ โอเคปึ๊บ ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่จะเป็นก้อน Sony แบบปกติทั่วไปเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นที่เก็บหูฟังนะครับ มีปุ่ม pairing นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกที ตอนนี้เรามาดูกันก่อที่กล่องนิดนึงนะครับ ก็จะมีส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายนะครับ เป็น USB Type C นะครับ ซึ่งสามารถที่จะแกะออกมาได้เลยนะครับ เป็น A to C นะครับ อันนี้คือ A นะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งนะครับ เป็น to C นะครับ ก็คือมีคำว่า Sony แปะอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่โอ้โหมีคุณสมบัติที่ชาร์จไฟได้ง่ายนะครับ เป็น Type C และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีขนาดของหูฟังมาให้นะครับ ก็คือไซส์ XS นะครับ ก็คือเล็กสุด S นะครับ L แล้วก็ XL ตอนนี้ที่ใส่อยู่เป็น M นะครับ ซึ่งที่เราใส่อยู่เนี้ยก็ต้องลองดูว่าเหมาะกับหูของเราหรือไม่นะครับ แล้วก็ที่เหลือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือแล้วก็ฟีเจอร์ของ Sony 360 Reality Audio ด้วยนะครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ Sony LinkBuds นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เพียงเท่านี้ครับสำหรับตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็เป็นสี่เหลี่ยมทรงผืนเกือบผืนผ้าแล้ว แต่ที่จริงก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่นะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือเหมือนกับกล่องแหวนเพชรเลยอะความรู้สึกนะ แล้วก็พัสดุถือว่าดีมาก ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบอยู่ก็คือ USB Type C แล้วก็เป็นปุ่ม pairing นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะรองรับระบบ Wireless Charge ได้หรือไม่นะครับ แต่ว่าตามสเปคนั้นก็ระบุว่ามันก็รองรับนะ ส่วนปุ่มข้างหน้านี้เนื่องจากว่าไอตัวหูฟังเนี้ยไม่สามารถที่จะเปิดได้แบบโดยตรงนะครับ คือเราต้องมีการกดแล้วแง้มขึ้น ไฟสถานะตัวนี้ก็จะบอกว่าเอ้ยหูฟังตอนนี้มีไฟอยู่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เหลืองอยู่ก็ประมาณ 75%นะครับ เราจะดึงหูฟังตัวนี้ออกมานะครับ คือลักษณะของมันก็จะเป็นการใส่แบบเหมือนใครรู้จักหูฟัง on ear นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกัน ส่วนตัว ring นะครับ ตัวยางข้างบนเนี่ยมันก็จะไว้สำหรับในการล็อกไม่ให้มันหลุดออกจากหูนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีด้านหลังนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์นะครับ ว่าตรวจสอบการใส่อยู่หรือไม่ แล้วก็มีตัว pairing นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการชาร์จไฟตรงนี้นะครับ เป็นขั้วสีทองทองแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งจะเหมือนกันทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แต่วิธีการใส่เมื่อกี้นี้อยากให้คุณสังเกตนิดนึงนะครับ คือปกติหูฟังทั่วไปอ่ะต้องใส่วางแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น LinkBuds คุณจะต้องกดหนึ่งครั้ง เพื่อให้หูฟังนั้นล็อกแล้วก็เก็บไปนะครับ ก็ถือว่าการออกแบบของหูฟัง LinkBuds เนี่ยค่อนข้างลงตัวกับการใช้งานทั่วไปครับ แล้วก็น่าจะทนน้ำทนเหงื่อได้กำลังดีเลยทีเดียวครับสำหรับในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ หูฟังตัวนี้ก็คือกดปุ่มให้ฝามัน on ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ คือดึงออกมาจากกล่อง เอาดึงแค่นี้ก็พอนะครับ เพื่อให้หูฟังนั้นมันเปิดติดนั่นเองครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ก็คือเป็น Google Fast Pair อันนี้จะเฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ คือเราสามารถกดปุ่ม Connect ได้เลยนะครับ พอ Connect เสร็จปุ๊บ มันก็คือจะขึ้น Setup แบบนี้ครับ เมื่อ Setup แบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็คือกดเชื่อมต่อแล้วเราสามารถกดปุ่ม Setup ได้นะครับ มันก็จะพาไปที่โปรแกรมของ Sony นะครับ นั่นก็คือ Sony Headphone นั่นเองครับ มันก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยเพราะว่าเราติดตั้งโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี ขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็คือเรื่องของการ record เสียงที่เราฟังนะครับ เพื่อให้ปรับได้เหมาะสม แล้วก็จะมีเรื่องของ 3D Reality Audio Setup นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของว่าactivity ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ หรือจะข้ามไปก่อนก็ได้ อย่างนี้นะครับปึ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยลงใน Sony นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการใช้งานมันก็จะมีบอกอยู่ว่า มันจะใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งว่ามันใช้งานอย่างไรนะ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของฟีเจอร์กันหน่อยดีกว่านะครับ คือ แน่นอนว่าแบตเตอรี่ของมันก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะแสดงผลทั้งหูฟังสองข้าง แล้วก็แบตเตอรี่ที่กล่องได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะฮะ คือซื้อมาปุ๊บก็อย่าลืมอัปเดตนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์แรกก็คือเรื่องของ status ในการฟังเพลงนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น sound นะครับนั่นก็คือเรื่อง speak to chat speak to chat นั้นก็คือถ้าเกิดสมมติคุณพูดนิดนึงนะครับ มันก็จะตัดเพลงเลย เพื่อให้สามารถฟังเสียงรอบข้างได้นะครับ แล้วก็จะมี equalizer ระบบการปรับ รูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามาตามความต้องการเลย หรือจะปรับเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมขอปรับเป็น off ก่อน แล้วก็จะมีเรื่องของการวิเคราะห์เสียงนะครับ แล้วก็เล่นเสียงแบบ360องศา เลือกการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เปิด DSEE นะครับ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า DSEE นั้นจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อน Activity นะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลของ Sony นะครับ แล้วก็จะมี information เกี่ยวกับเรื่องของ การตั้งค่าต่างๆ กลับมาที่ตัวหูฟังต่อ ตัว System นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Adaptive Volume Control นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดตรงนี้เนี่ย มันก็จะดูวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะครับ ว่าเสียงของเราที่อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างไร การตั้งค่าปุ่มนะครับ สามารถตั้งค่าปุ่มได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา เราจะให้เป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นเรื่องของการเรียก voice assistant การเลือกเพลง แล้วก็การเลือกอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ทั้งสองข้างนะครับ ให้ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ข้างนี้ผมจะให้เลือกเป็น select เพลงนะครับ ก็สามารถที่จะเลือก double tap ได้ แล้วก็จะมีเรื่องของ wide area นะครับ ว่าตอนนี้คือมันจะเป็นตัวที่จับในเรื่องของสถานที่ต่างๆนะครับ ว่าให้เสียงรูปแบบมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถตั้ง power off ได้ เลือกภาษาได้แต่บอกไว้ก่อนนะ ภาษาไทยไม่มี แล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบอัปเดตเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็มี service นี่ก็คือเชื่อมต่อกับ Spotify ได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ ถ้าใครใช้ Spotify อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเป็น ฟีเจอร์ที่สามารถเข้าถึงได้รวดเร็วมากก็คือ Spotify Tab นั่นเองครับ ส่วนที่เหลือนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะเป็นแค่การอัปเดตเฟิร์มแวร์ทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างให้ลูกได้มาค่อนข้างครบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันดีกว่าครับว่าหูฟัง Sony รุ่นนี้ มันโดดเด่นในเรื่องของการฟังเพลงมากน้อยแค่ไหน และการใส่ของมันยากหรือไม่ ต้องมีการปรับอะไรหรือไม่ พร้อมแล้วไปรับชมกันต่อครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการสวมใส่หูฟังกันนะครับ ว่ามันใส่ยังไงนะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ในกล่องนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปใส่กันนะครับ เราก็จะให้คุณได้รู้ก่อนนะครับ ว่าหูฟังตัวนี้ถ้าคุณปลดออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าสมมติคุณกดไปเข้าไปให้สุดแบบนี้นะครับ แล้วเปิดใหม่นะครับ สังเกตว่าตัวหูฟังนั้นนะจะแนบไปกับตัวฐานเพื่อชาร์จไฟเลยนะครับ ก็จะทำให้คุณนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องแม่เหล็กว่าเอ้ยมันจะติดหรือไม่นะครับ เพราะว่าแม่เหล็กนั้นจะอยู่ส่วนล่าง ทีนี้เราเอาหูฟังออกมานะครับ ก็หน้าตาหูฟังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราใส่เข้าไปง่าย ๆนะครับ คือเอาไอ้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่หูเราแบบนี้นะฮะอุ๊ย ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ลองใส่ก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่อยู่จริงเนี่ย ไอตัวที่ควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ นั่นก็คือไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ข้างบน มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้ <coughs> จะบอกว่าเสียงต่างๆที่ยังได้ยินอยู่ก็คือยังได้ยินตามปกติอยู่นะครับ เพราะว่าหูฟังอย่าง Sony LinkBuds นั้นนะเป็นแบบ Open Fit ซึ่งตามชื่อที่ผมได้ตั้งเลยนะครับว่าทำไมเป็นหูฟังวิ่งสวนลุมนะครับ ก็คือว่าคุณสามารถที่จะวิ่งแล้วก็เพลิดเพลินกับการฟังเพลงได้ แต่ว่าเสียงรอบข้างของคุณยังได้ยินอยู่นะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงก็จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า DSEE นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณภาพเสียงนั้นมีการปรับเปลี่ยนที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ หูฟังตัวนี้ถ้าคุณตั้งเป็นแบบที่พร้อมวิ่งออกสวนลุมนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนโหมดเป็น Stable Connect มันจะดีกว่านะครับ ถ้าสมมติว่าอยู่บ้านเนี่ยก็เป็น Priority Quality นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Sony อย่างที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วไมโครโฟนของมันนะครับก็ไม่ใช่จุดด้อยด้วย มันดีอย่างไรไปดูกันเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองไมโครโฟนนะครับ ในรอบนี้เราจะไม่ได้อัดเสียงอย่างเดียว เราจะใช้ ตัวของกล้องในการบันทึกจริง ๆ ว่ามันเป็นอย่างไรเทียบกับไมโครโฟนของเครื่องครับ
อันนี้นะครับทดลองหูฟังนะครับ Sony LinkBuds นะครับ โดยการใช้เสียงจากบลูทูธนะฮะก็คือตัวหูฟังนั่นเองครับ แต่ว่าโดยมีเสียงรบกวนรอบข้างนิดหน่อยนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เปรียบเทียบไก่แบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเสียงจากไมโครโฟนของตัวเครื่องครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือระยะการถือเนี่ยก็เท่ากันกับเมื่อกี้นี้ที่คุณได้ยินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง
ส่วนในเรื่องของระบบการชาร์จไฟนะครับ หูฟัง Sony LinkBuds นะครับ ไม่ได้ออกแบบให้รองรับกับระบบ Wireless Charge นะครับ แต่มันจะรองรับกับสิ่งนี้ครับ USB Type C แล้วก็เสียบ USB เข้าไปนั่นเองครับ โดยหูฟังนะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ 5.5 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า วางแค่ 10 นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 90 นาทีเลยทีเดียวนะครับ โดยกล่องตัวนี้จะรวมกับการชาร์จไฟของหูฟังรุ่นนี้นะครับ จะฟังได้นานสูงสุดอยู่ที่ 17.5 ชั่วโมงครับ มาสรุปกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานหูฟัง Sony LinkBuds มาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ารีวิวออกช้าไปนิดนึง แต่ก็คุ้มค่ากับการที่หลายคนรอคอยนะครับ มันเป็นหูฟังที่เรียกได้ว่าใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับ ก็ว่ามีการนำชิ้นส่วนจากรถยนต์นะครับ มาใช้อะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้วัสดุของมันนั้นค่อนข้างดูดี แล้วก็ทนทานใช้ได้ แบตเตอรี่ 17.5 ชั่วโมงโดยเฉลี่ยถือว่าใช้งานได้นานนะครับ ระบบไมโครโฟนก็มีการปรับปรุงทำให้สามารถที่จะลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่อาจจะต้องปรับปรุงกับหูฟังรุ่นนี้ก็คือเรื่องของระบบชาร์จไฟผมคิดว่าเฮ้ยมันมาขนาดนี้ Wireless Charge ก็น่าจะรองรับหน่อยเฮ้ยอย่างไรก็ตามถ้าคุณต้องการความโปร่งสบายใช้งานได้ยาวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมด และรวมไปถึงระบบ Noise Cancelling ที่บอกว่าคุณไม่ต้องการโลกเงียบที่สุดนะครับ ก็เหมาะกับการที่เป็นเจ้าของ LinkBuds นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้หูฟัง แบบนี้แต่ขอ Noise Cancelling ก็พูดเลยว่ามันไม่มีในโลกแน่นอนครับ อาจจะต้องไปซื้อ WF 1000X Mark IV นะครับ ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามนะครับ หูฟัง 2 ตัวนี้ก็มี character ของตัวเองนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อยรักการวิ่ง แล้วก็อยากได้เสียงข้างนอกฟังเพลงเพลินๆแบบว่าเอ้ย วิ่งไปวิ่งมากลัวว่ารถจะชนนะครับ หูฟัง Sony LinkBuds ก็คือใช่ที่สุดสำหรับคุณนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงนี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/biglivebox ด้วยเช่นเดียวกันครับ